สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะ แรนดอมในหัวข้อที่ว่าเงียบขนาดนี้เขาจะปล่อยมือคุณไปหรือเปล่านะคะ เงียบขนาดนี้เขาจะปล่อยมือคุณไปหรือเปล่านะคะ ขอเช็คพลังงานของเขาหน่อยแล้วกัน พลังงานของเขานะคะ เป็นพลังงานของสี่ไม้เท้า เป็นพลังงานของความสุข การสมหวัง การประสบความสำเร็จ การอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ การอยากมีความรักที่สมหวังนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อยากได้รับความรักนะคะ อยากได้รับความรักที่ดี ความรักที่มีความสุขนะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่อยากได้ความรักที่เป็นความรักที่เหมือนเด็กนะคะ ความรักที่เป็นการแอบรัก แต่ว่าต้องแสดงออกบ้างนะคะ ไม่ได้แอบรักแบบไม่แสดงออก มีอะไรให้มีความสุข มีอะไรให้เซอร์ไพรส์ มีอะไรให้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องแสดงออกทั้งหมด แต่ก็ต้องแสดงออกบ้างนะคะ มันถึงจะเป็นความรักที่ดูแบบว่า เอ่อ มีความสุข น่าค้นหา น่าตื่นเต้น อยากได้ความรักที่มันดูเหมือนเด็กนะคะ คุณอาจจะชอบคนที่อายุน้อยกว่าหรือมีความเป็นเด็กนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า เงียบขนาดนี้เขาจะปล่อยมือ เขาปล่อยมือคุณไปหรือเปล่านะคะ เงียบขนาดนี้เขาจะปล่อยมือคุณไปหรือเปล่า ไพ่ใบแรก Wheel of Fortune นะคะ ทุกอย่างเป็นไปตามโชคชะตานะคะ การได้เจอกัน The World นะคะ แปดไม้เท้า เอาแปดดาบนะคะ มีปัญหากันนะ ตอนเนี้ย คิงถือไม้เท้า คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่ง บ้างาน ขยัน มีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยาน มีความแข็งแกร่ง มีความแข็งก้าว ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ เพราะมองว่า อ๋อชีวิตของเขายังมีปัญหาอยู่ ต้องแก้ปัญหาในชีวิต แก้ปัญหาในเรื่องงาน หรือความรักจะทำให้เขามีปัญหาในช่วงของงานหรือชีวิตนะตอนนี้นะคะ แต่ถามว่าเขามีความสุขไหม มีความสุขค่ะ แต่ในความสุขเนี้ย มันเหมือนมันขาดหายอะไรบางอย่างไป ขาดหายอะไรในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของความรักนะคะ เขาก็รอ รอเหมือนกันว่ามันจะมีการปรับความเข้าใจ หรือว่ามันจะมีการแก้ปัญหาได้จริงไหมนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเขาจะปล่อยมือคุณไปหรือเปล่านะคะ เงียบขนาดเนี้ย เขาจะปล่อยมือคุณไปไหม ไม่ปล่อยหรอกค่ะ เดี๋ยวจะมีการเดินทางนะคะ มาเจรจา เดินทางมาหา มาพูดมาคุยนะคะ เขาน่าจะเดินทาง เขาน่าจะเดินหายไปหรือเงียบไปเนาะ แต่ทีเนี้ยเขาเป็นคนคิดเยอะนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคนเก่งหลายอย่าง มีอีโก้ด้วย มีฟอร์มด้วยนะคะ แต่คุณคือความสุขและรอยยิ้มของเขานะ แต่ว่าทีเนี้ยเรารู้สึกว่าเขารอคอยจังหวะค่ะ รอคอยจังหวะ รอคอยเวลา รอคอยว่าจะทำทำสิ่งที่เขาอยากทำได้เมื่อไหร่นะคะ เขาคิดถึงคุณตลอดเลยนะคะ คิดถึงคุณตลอดเลย แล้วก็ยังเป็นคนที่อยู่ในใจเขานะคะ คุณไม่เคยหายออกไปจากใจเขา คุณไม่เคยหายออกไปจากความรู้สึกของเขาเลยนะคะ เขากำลังรอค่ะ รอจังหวะในการที่จะทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์อยู่เนี่ย ไพ่ The The Sun นะคะ แปลว่าเขากำลังรอทำอะไรสักอย่างให้ความรักความสัมพันธ์มันเป็นความสุขสมหวังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ปล่อยมือคุณไปแน่นอน ยังไงเขาก็จะกลับมาสานสัมพันธ์นะคะ เพราะคุณคือความสุขของเขา รอยยิ้มของของคุณก็คือรอยยิ้มของเขานะคะ ความสุขของคุณก็คือความสุขของเขา มีคุณและเขามีความสุขนะคะ ทีนี้เรามาดูธาตุหรือราศีนะคะ จะมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แต่โดดเด่นไปที่ธาตุไฟนะประมาณนี้ค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักช่องคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย